เอาโค้งสุดท้าย
เอาต้องไหว้ใส่ก็ได้หาสูตรพี่น้อง
ตามโค้งสุดท้ายพ่อดาบเซียนระยองเด้อพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
สามตัวนี้มีหาชุดบ่พ่อ
แมนเอาหลักร้อยคือเลขสองใส่
อืม
อืม
หลักหน่วยก็เอาเลขแปดใส่หลักสิบก็มี มากก็บนคือผมเอาละ
อ่ะ
อืม สองเก้าแปด
ครับ สองเก้าแปดสองสี่แปดสองสามแปด สอง สองแปด สองศูนย์แปดพี่น้อง
อืม
สองสี่แปด
ครับผม
ตัวใดก็พ่อเขียนบ่ท่าน สองสี่แปด
สองสี่แปดสองเก้าแปด สองสามแปด
สองสามแปด
สองสองแปด
สองสองแปด
สองศูนย์แปด
อืม
นี่คือมาครบบนนะพี่น้องครบสามโตเด้
สอง ศูนย์แปดอืม
อืม
อ่าชุดเต็ม
สุดเต็มพี่น้อง
อืม
อืม
เพราะ เลขประจำวัน ย้ำบอกเลขประจำวันอ่ะมี แปดห้า สองและสามนะพี่น้อง
อืม
แปดห้าสองและสามประจำวัน
เลขประจำวันมันจะมีสี่ตัววันอาทิตย์เฉพาะวันอาทิตย์
อืม
ย้ำเลข น่าจะติดสองตัวอยู่บน น่าจะติดล่างอีกสองตัว
อืม
โอ้
เพราะไล่เลขประจำวันนะพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับสูตรนะ
ครับผม
อืม จดไปเด้อ เอฟ ซี ครับผม จดไว้นำเนาะครับเนาะ
ส่วนจับคู่ผมก็จับให้ จดท่านนะบอกพี่น้องจดท่านเห็นมั้
อ่าครับผม
ก็จดท่านก็ ไปไปเลขล่างแบบนี้
ครับ
ส่วนล่าง
ครับผม
สุดเต็มนะพี่น้อง
อ่ะ
สุดจ่อคือกัน เลขวิ่งล่างมีห้าแปดกับเก้า
อืม มีห้าแปดกับเก้า อืม
ครับผม
ส่วนหลักสิบ ส่วนหลักสิบมี สองสาม เจ็ดแปดเก้า
อืม
ส่วนหลักหน่วยหาเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม ห้าเม็ดเดียว วิ่งล่างนี่ห้ามันบ่พ่อ
ห้า
อืมห้าเม็ดเดียว
ห้าลองแปดกับเก้า
รองแปดกับเก้า
อืม
จับคู่ให้ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้า
ครับ
สองห้าสามห้า
อืม
จำนี่นะพี่น้อง
สองห้าสามห้า
กับแค่เพิ่มก็มาสองหากับสามหากันนั่นพี่น้อง
อ่าครับผม ชุดเต็ม
ก็สุดเต็มได้พี่น้อง
อืม
ที่เน้นๆเนี่ยที่เน้นๆเนี่ยจับตาเลขวิ่งเลขวิ่งขึ้นให้
อืม
แปดกับเก้า กับวงกลมกับวงกลมที่ แปดห้ากับเก้าห้าพี่น้อง แต่ว่าส่วนคุณพ่อนั่น เลข แค่ หาคู่นึง
อืม
อืม
ลงทุนตัวละสี่แสนกับมันบ่เบิดหลายเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้
บอกคำเดียว
ครับผม
มีแต่ได้กับได้พี่น้อง
อืม
อืม
สี่ห้ายี่สิบสองล้าน
ครับ
อืม
เลขแบบตรงๆพี่น้อง
อืม
อืม
ส่วนเลขบน
ครับ
ขันบ่มักก็ให้ เบิ่งกันไปกัน
ครับ
ก็ได้พี่น้อง
อืม
ส่วนเลขล่างบ่ต้องเบิ่งเลยพี่น้อง
เออ
อ่า
คันเอาเลย
นวลเอาเลย
โอ้
ครับ
อืมขั้นเอาเลยบ่พ่อ
คันเอาเลยพี่น้องคันเอาเลยเอากระสอบบิ๊กใส่เลย
เออ
อืม
เออ
มีแค่สองหางหนึ่งวะติ
ครับมีซ้ำนี่แหละ
อืมเน้นๆให้สองหาง
เน้นๆผมเน้นให้สองหาง
ครับ
อืม
แต่เลขมันมีเลขมันมาสุดเต็มล่าง
อืม
สุดเต็มก็คือ เจ็ด
ครับ
เจ็ดห้า
ครับ
แปดห้า เก้าห้าสองห้า สามห้า
โอ้ชุดเต็มมีอยู่สี่ห้าชุด
ครับ
อืมครับ
แต่ว่าเลข
อืม
อ่าสายซองละสามแสนนั่น
โอ้
ซองละสามแสน มันมา มันมาสองหาเด้อพี่น้อง
อืม
โอ้
สองหากับกับสามหา
โอ้
อันนี้ว่าแบบเปิดเผยนะพี่น้อง
อืมอืม
อันนี้เขาก็ว่า บ่เคยหลุดด้วยคุณพ่อ
โอ
คักคัก้คือกัน
ครับ แต่ว่าสูตรของคุณพ่อนั่นมันคือ
อืม
เจ็ดห้า
อืม
แปดห้าเก้าห้า แต่ส่วนหวยซองละสามแสนนั่น เลขมาจาก ทั้งใต้เลยพี่น้อง
ครับผม
นั่นก็คือ สองห้าสามห้าเลยพี่น้อง
โอ
โอ้
้
ก็เลยให้ก็เลยให้เป็นสุดเต็มไป
อืม
ก็ เอฟ ซี จะเฝ้าน้อยอกน้อยใจ มือแรงนะพี่น้อง
อ๋อมีอย่างอีกแล้วพ่อ
เย็นเดี๋ยวจะส่งให้ทุกคน
โอ้
โอ้
อ่ะ
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้ากัน เดี๋ยวเฝ้าใจห้อนนะพี่น้องเพราะว่าผมกับบ้านมีมีมีเวลาพี่น้อง
อืม อื ม พ่อเน้นย้ำสามตัวอีกหน่อยพ่อ
ไอ้ สามตัวที่ผมผมเน้นให้นะสอง เก้าแปด
อ๋อครับ
สองเก้าแปดผมเน้นในหางเดียวแต่ว่าเลขมันมาก ครบบนสามตัว ก็มันมีสิทธิ์ออกได้สุดคู่แล้วพี่น้อง
ครับผม
ภายในสามตัว เพราะว่าผมบอกแล้วว่า มาครบบนสามตัวมี
อืม
สี่มีแปดมีเก้า
อื
มีสาม
ม
มีสองมีศูนย์พี่น้อง
ครับ
หลัก แต่ละงวดแต่ละงวดหลักร้อยของคุณพ่อนั่น เอาสอบบิ๊กไซเลยนั่นคือตัวเดียว งวดก่อนผมก็ตัดให้แปดงวดนี้ผมตัดให้เลขสองพี่น้อง
อืม
ควรลักหน่วยแม่นแม่น แปดเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม
ขาสิรูดก็ได้ เอาสิบคู่ก็ได้มันจะยากนะพี่น้อง
อืม อืม
หนึ่งแปด ศูนย์แปด สองแปดสามแปดสี่แปด
ครับผม
เจ็ดแปด
อืม
แปดแปดนั่นคือสายรูดนะพี่น้อง
ครับ
แต่ มาครบบนสามตัว
อืม
นี่ผมจ่อให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ว่าไปตามสูตรนะพี่น้องเด้อ แต่จ่อกันดีๆงวดก้อนขับผมจ่อกันดีๆนั่น แตกเลยพี่น้องบอกแตกเลย
โอ้ ครับ
เพราะผม อยากให้พี่น้องปลดหนี้คักโพดผมได้เจาะเป็น เลขเจ็ดเก้าผมเอาพี่น้อง
อ่า
นั่นแหละเป็นที่ชี้มาที่ไปก็ขอโทษนั่นคือกัน เพราะลักร้อยมันยืนต้นแล้ว ลักหน่วยก็ยืนต้นแล้ว งวดก่อนลักหน่วยเป็นสี่ งวดนี้ลักหน่วยเป็นแปดเลยพี่น้อง
อืม
บอกคำเดียว หลัก ไปเลยไป คัด สิบหกสูตรมาสามตัว คัดออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมก็ข้าวคักแก่ได้พี่น้อง
อืม
คัดแจ๊ะ คักแก่จริงๆอ่ะ
อืม
มันที่มันที่มีอยู่สองหางนี่พี่น้อง
ครับผมเนาะ
มันที่มีอยู่สองหางก็คือ
อ่ะแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
สองสามแปดพี่น้อง
อืม
มันเออมีหางเดียวคือสองสามแปดพี่น้อง
เฮงเฮงปังปัง
สองสามแปดแต่ว่าเลข เลขประจำวันเนี่ย ตั้งแต่อยู่กับผมเลขประจำวันบ่เคยแตกสามโต มาน้ำกันบ่บ่เคยมาน้ำกันพี่น้องมาได้แค่สองโต มาได้แค่ แค่สองโตพี่น้องเพราะฉะนั้น ก็